I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Tentacle Defense รวมร่างหนอนทะเลทรายปกป้องรัง นั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นฝูงหนอนทะเลทราย ที่จะต้องทำการปกป้องฐาน หรือว่ารังของเรานั่นเอง เราจะได้ต่อสู้กับพวกมนุษย์ที่มาเป็นกลุ่ม เดี๋ยวเราจะต้องรวมร่างเจ้าหนอนพวกนี้เพื่อเปลี่ยนร่างแล้วก็โจมตีพวกมันให้ย่อยยับกันไปเลย เริ่มมารังถูกถล่มไหนดูสิโอ้โหเจ้าหนอนทะเลทรายสีเขียวหนึ่งดาวครับผม ตอนนี้นี่ออกมาปกป้องฐานมาดูซิยังไงเอ่ยตัวหนึ่งนี่ใช้เงินประมาณสิบเหรียญเฮ้ยโจมตีโอ้โหโอ้โหเฮ้ยโผล่มาหลายๆที่หน่อยเพื่อน อืมปกป้องหน้าฐานอุ้ยอุ้ยไม่ได้เพื่อนออกมาเยอะๆอืมนี่ตอนนี้นี่เรียกได้ว่าโอ้โหหนอนเขียวเยอะแยะไปหมดแถมโจมตีเป็นกลุ่มซะด้วยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกเยอะๆอุ้ยอุ้ยรังของเราตอนนี้นี่เลือดเหลือเก้าสิบสองโอ้โห มาเป็นกลุ่มมาเป็นฝูงโผล่ขึ้นมาอีกสี่ตัวโอ้โหไปโผล่แต่ด้านบน เฮ้ยเร็วๆอุ้ย กลุ่มใหญ่เลยเพื่อนคราวนี้นายไม่พ้นฝูงตรงนี้หรอกมาโจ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 อุ้ยมีหอกด้วย เฮ้ยอืมอือไอตัวกระบองนี่มันอึดมาตอนนี้เราจะต้องดีเรียกออกมาแบบเต็มพื้นที่ เฮ้ยไม่มีที่ว่างแล้วเพื่อน เออนั่นแหละโจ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 เฮ้ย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 โอ้โห คราวนี้ยังออกมาอีกรู้สึกว่าตอนนี้นี่เราสามารถอ๋อนี่ไง รวมร่างเจ้าหนอนหุยขั้นสองครับผม ว้าว นี่ เจ้าหนอนสีฟ้า อ่าพลังน่าจะโหดโจโจ โอ้โห ใช้ได้อยู่เดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าหนอนสีฟ้าโผล่มาอีกสองตัวนี่ตรงนี้ละกันดีแล้วก็ผุดขึ้นมาอีกรวมไป มาได้เวลาของเจ้าหนอนสีฟ้าหุ้ยด้านบนก็ไม่ธรรมดาครับผมอ่าเราจะต้องรีบเปลี่ยนร่างหนอนสีฟ้ากันให้หมดอุ้ยลายตาเหลือเกิน <laughs> โอ้ยมนุษย์มันออกมาเป็นกลุ่มใหญ่ ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยรีบรวมดิรวมร่าง รวมไปเออโอ้โหมันยังทะลักออกมาเรื่อยๆรวมไปอีก หนอนขั้นสามคราวนี้ อ่าฉันจะเจาะกะโหลกพวกแกให้หมดโอ้โหมีแบบว่าหลุดรอดมาอีกนิดหนึ่ง อ่าเอามารวมกัน เจ้าหนอนม่วงปีศาจ ตอนนี้นี่ยาวๆตรงไหนว่างเราก็เรียกเจ้าหนอนตัวเล็กโผล่ขึ้นมาออกมาเติมเต็ม เออโอ้โหโคตรกระตุก <laughs> แกจะบ้าไปแล้ว เอ้ยออกมาให้มันน้อยๆหน่อย หือเห็นแล้วเก่งนิดนึงนี่ออกมาเพียบเอาละสำหรับตอนนี้รีบเคลียร์ก่อนเพื่อนโอ้ยหยิบจับหนอนนี่ไม่สะดวกเลยนะ มารวมกัน เฮ้ยสีเขียวรวมไปดิเออนั่นแหละอืมช่วงว่างครับผมอุ้ยชนะคราวนี้อุ้ยอะไรวะเนี่ย มีเงินห้าสิบเอ้ยเรารวมร่างแบบว่ายังไม่เยอะเลยเมื่อกี้นี่รีบๆรวมก่อนละกัน โอ้โหแต่ว่าอยู่หลุมไหนนี่อยู่หลุมนั้นเลยนะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ครับผมโจมตีโจ โอ้ใช้ได้ เออเออหือเฉาะมันหน่อยสิ อืม ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาโผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งรวมร่างด้านซ้ายครับผม อ่ามีทั้งแบบว่าด้านซ้ายด้านขวา เราจะได้จู่โจมได้อย่างสะดวกเออแล้วก็มีตัวเล็กคอยเสริมอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูกันว่านี่ขั้นสามครับผมโอ้ เจ้าหนอนม่วง นี่ขั้นสองโอเคโผล่ขึ้นมาอีกหลายๆตัวอืมต้องโผล่แบบว่าโจมตีตั้งแต่ออกมาจากฐานเลยนะอยากจะเห็นหนอนขั้นสี่หรือยังทุกคนเดี๋ยวจัดให้ครับผมนี่เรียกฝูงหนอนสีเขียวออกมาจำนวนมหาศาลแล้วก็ฟราบเจ้าหนอนสีม่วงสองตัวรวมกัน โอ้ยนี่มันเอ้ยหนอนทะเลทรายที่มีสามปากแสนน่ากลัวโอ้โหเดี๋ยวเราก็เอาอีกตัวหนึ่ง รวมไปรวมดิเพื่อนอื้อหือเล็งยากเหลือเกินโอ้โหจะบอกว่าจับให้มันไปรวมร่างนี่โคตรยากเลยนะแม่ไม่ใช่ง่ายๆครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ ฟราบ นะเจ้าหนอนนี่เจ้าหนอนปีศาจ ขั้นห้า ได้หรือเปล่าชึบ เฮ้ยนี่มันขั้นสุดแล้วล่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าเจ้าหนอนของเราตอนนี้นี่น่าจะเป็นขั้นเติบโตขั้นสุดแล้วนะสี่ดาวอย่างนั้นล่ะเรียกออกมาไม่หยุดรวมร่างเรื่อยๆครับผม แล้วก็ปรืบสีม่วงเราพยายามจะรวมร่างไอ้หนอนเขียวนี่โคตรยาก แม่มันไม่ยอมเปลี่ยนร่างง่ายๆครับผมโอ้กระตุกกระตุกกระตุก เฮ้ยขึ้นมาอีกโอ้โห ตอนนี้นี่กัดกระจาย เฮ้ยโอ้โหโคตรโหด แม่ไม่น่าเชื่อว่าพวกแกจะโหดขนาดนี้ อืมเอ้ยขึ้นมา แม่สี่ดาวนี่รวมไม่ได้จริงๆชนะอีกแล้วสงสัยเกมนี้แม่จะจบเพียงเท่านี้ครับผมอืมอันนี้ก็พี่โหลดแบบ เอ พี เค มันนะอ่าชกมันโจโอ้โห เห็นความแข็งแกร่งของหนอนม่วงหรือยัง เริ่มมาก็เอาหนอนม่วงฉกมันไปเลย เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย อืมพอมันมาถึงฐานของเรานี่เราก็แม่ทำอะไรไม่ค่อยได้พยายามรวมร่างมันให้เยอะที่สุดไปก่อนอ่าฟราบขั้นสี่ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็นี่เอาไปรวมตรงนี้ให้หมด อืม เฮ้ยรีบๆชกเออรวมสีเขียว นี่ป๊าบสีม่วง อุ้ยเราจะเห็นแบบขั้นสุดนี่โผล่มาหลายตัว โอเค เราจะรีบๆเปลี่ยนร่างเจ้าพวกนี้ ให้มันเยอะๆเร็วๆรวมไปอุ้ย อืมหยิบเปลี่ยนร่าง ฟราบนี่ หนอนม่วงหลายตัวแบบนี้สบายแม่อยากจะให้เจ้าพวกนี้นี่รวมร่างกันได้จริงๆเลยนะอุ้ยเราสามารถหยิบมันมาจู่โจมอย่างนี้ได้ด้วย <laughs> โอ้โหย โคตรขี้โกงครับผมแม่นี่ ให้มันฉกอืมเดี๋ยวเราจะฉกกันให้ดูนี่ โอ้ยไปฉกมันใกล้ๆ <laughs> อืมอืมขี้โกงเหลือเกินอุ้ยจะบอกว่าแค่เราไปอยู่ใกล้ๆนี่มันก็เสียเลือดแล้วนะ อย่าหุ้ยเอาไปกวาด <laughs> เจ้าตัวเล็กก็กวาดได้ครับผม อุ้ยเลือดลดสิบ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  แม่ วิธีการเล่นของเรานี่โคตรเกลียน <laughs> หืมไอตัวที่มันถูกซ้อนๆกันนี่บอกเลยว่ารวมตัวกันอย่างยากครับผมมันออกมาเยอะอ่าถึงเวลาเอาไปเคลียร์ครับผม ฮีเราหยิบจับ อ่าให้มันกัดอุ้ยกระจายอุ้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 ยมาถึงฐานเยอะอยู่นะ อย่าปล่อยให้มันเข้าใกล้ครับผมเอ้ยเรียบร้อยหมดแล้วล่ะน่าจะผ่านแล้วนะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าแม่หนอนทะเลทรายสุดโหดของเราสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อคราวหน้าด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ